ซาลาเปาพีช สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนไปล่องเรือที่หุบเขาเกอิบิ โดยเราจะนั่งรถไฟจาก sendai ไปลงที่ geibikei Station นะคะ จากนั้นเมื่อถึงสถานีแล้วเราก็จะเดินตามป้ายบอกทางไปเรื่อยๆนะคะ ไปตามทางที่เขียนว่า geibikei gorge ได้เลยค่ะ หากใครที่กลัวหลงนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเดินตามหมู่นักท่องเที่ยวไปได้เลยนะคะ เมื่อถึงสะพานนี้ก็แปลว่าเราใกล้ถึงแล้วค่ะ เย้ จุดซื้อตั๋วขึ้นเรืออยู่ข้างหน้าเราแล้วนะคะ คนเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋ว ขึ้นเรือกัน ตู้ขายตั๋วนะคะ จะเปิดตอน 8 โมงตรงค่ะ พอเรามาถึงนะคะ ให้เราซื้อตั๋ว ซึ่งจ่ายเงินเป็นบัตรเครดิตหรือเงินสดก็ได้นะคะ เขาจะให้ตั๋วพร้อมกับคู่มือภาษาไทยกับเรามาด้วยค่ะ เรายังมีเวลาเหลือก่อนขึ้นเรือดังนั้นมาไหว้ขอพรกันก่อนนะคะ ไปขึ้นเรือกัน รอบของเราเป็นรอบแรกคนแน่นมาก เกือบเต็มลำเรือเลยค่ะ ระหว่างทางก็จะมีน้องเป็ดมาคอยว่ายตามเรือด้วยนะคะ ซึ่งอาหารเป็ดนั้นเขามีขายก่อนขึ้นเรือนะคะ สามารถซื้อมาให้น้องได้ค่ะ แดดร้อนมากๆส่องหน้าเต็มๆ คุณลุงคนขับเรือนะคะ น่ารักมาก friendly มากด้วย นี่เราให้อาหารน้องด้วย สนุกมาก ไม่เพียงแต่ดูน้องเป็ดนะคะ ระหว่างทางคือวิวสวยมากๆเลยค่ะ มันเป็นช่องหุบเขาเป็นแม่น้ำนะคะ สวยมาก ตรงสถานีสุดท้ายนะคะ เขาก็จะให้เราลงเพื่อที่ไปโยนหินขอพรกันนะคะ มาตามมาดูกันว่าเราจะโยนหินลงไหม อันนี้ก็จะเป็นหินนะคะ ซึ่งมีให้เราเลือกได้ว่าเราอยากขอพรแบบไหน หินแต่ละรูปแบบก็จะใช้ขอพรคนละอย่างกันนะคะ มาถึงไคลแม็กซ์แล้วเราจะต้องโยนหินให้เข้ารูเล็กๆตรงนั้นนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเหมือนจะง่ายแต่ก็คือไม่ง่ายเลยค่ะ เราสองพี่น้องไม่มีใครโยนลงเลยนะคะ ดูหน้าตาของคนที่โยนไม่ลงกัน ใช้เวลามาสักพักเราก็ต้องนั่งเรือกลับกันนะคะ ซึ่งขากลับนั้นคุณลุงเขาก็จะร้องเพลงให้เราฟังด้วยค่ะ เราเจอคนที่เพิ่งมานะคะ ก็ได้โบกมือ bye bye กันไปค่ะ พอขึ้นฝั่งแล้วจริงๆแผนเราก็คือจะมากินปลาอายุกันนะคะ ซึ่งมันก็จะเสียบเป็นไม้ขายอยู่ตามข้างทางค่ะ แต่วันที่เราไปคือมันไม่มีอ่ะ ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่ขาย ก็เลยซื้อคอกเกเนื้อมากิน ดูจากหน้าตาได้ ไม่อร่อยเลยค่ะ จากนั้นเราก็นั่งรถไฟมาลงที่ morioka กันนะคะ เพื่อที่จะมาดูภูเขาอิวาเตะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือฟูจิแห่งอิวาเตะนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูภูเขานั้นเราหิวมากขอไปหาอะไรกินก่อนค่ะ ซึ่งร้านอาหารที่เราเลือกนั้นเราเดินเจอข้างทางนะคะ เป็นตู้กดๆ เราเลือกเป็นแกงกะหรี่ค่ะ พอกดเสร็จนั้นก็ไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาเอาอาหารมาเสิร์ฟให้เราค่ะ หลังจากอิ่มแล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ไปเดินเล่นในเมืองกัน ซึ่งเราเดินเจอวัดวัดหนึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าชื่อวัดอะไร ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเข้ามาไหว้นิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่ธนาคารอิวาเตะนะคะ ซึ่งเป็นตึกเก่าสีแดงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของ morioka เช่นกันค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะไปเดินเลียบคลองซึ่งเป็นจุดที่ไว้ชมภูเขาอิวาเตะนะคะ ตรงนี้คือจุดที่เราอยากมาเมืองนี้เลยค่ะ เดินเล่นจนเหนื่อยเราก็ไปหาของหวานๆกินในสถานี morioka กันนะคะ จากนั้นเราก็กลับมาที่ sendai station นะคะ คือตอนนี้เขามีจัดงานขนมหวานอยู่ เดินเพลินมาก ร้านขนมส่วนใหญ่น่ากินแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เราจัดมาแล้วลองดู วันนี้มื้อเย็นเราฝากท้องกันที่อิชิรันราเมงหรือราเมงข้อสอบที่คนไทยชื่นชอบกันมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปกินกี่ครั้งก็ยังอร่อยเหมือนเดิม ใครที่กินไม่เป็นนะคะ สามารถใช้ป้ายยื่นให้พนักงานได้เลยนะคะ ว่าเราสั่งไม่เป็นมากินครั้งแรก หน้าตามีความสุขของคนที่อยากกินราเมงข้อสอบค่ะ อาหารมาแล้วเราขอตัวไปกินก่อนแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย ก็จบกันไปแล้วสำหรับ EP นี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย